สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมวันนี้นะฮะ ช่วงสายๆตอนสองโมงครึ่งนะครับ เป็น อี พี สองต่อจากเมื่อกี้นะครับ แสงแดดแดดมันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ ไม่ทราบชื่อนะครับว่าเรืออะไรเพราะมองไม่ชัดนะครับผมเพราะว่าแสงย้อนนะครับ แต่ยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ร่ำรวยเฮงๆนะครับหลังสงกรานต์ครับพี่ๆทุกคน เนี่ยครับได้ดูบรรยากาศ เนี่ยครับตอนนี้เป็นฝั่งของ สะพานป่าโมกนะครับผมนะครับผมเรือกำลังลอดใต้สะพานป่าโมกมาแล้วนะครับผม มีซุ้มไก่ด้วยเหรอครับนี่ครับเดี๋ยวดูซุ้มไก่ครับผมซุ้มไก่บนเรือครับผมสุดยอดเลย ครับผม อ่าเสียงไก่แล้วสุดยอด สุดยอดครับผม แสงอาจจะย้อนหน่อยนะครับผม แสงอาจจะย้อนหน่อยนะทั้งหมดสี่โป๊ะเรือสายนะครับ หลังจากว่างเว้นหลังสงกรานต์นะครับผม ครับผมแล้วดูครับ เทคนิคการดึงของพี่ๆนะครับช่วงนี้น่าจะ เป็นหน้าน้ำขึ้นหรือเปล่าพี่ๆก็ต้องดูร่องน้ำนะครับ ดูร่องน้ำว่าเออจะไปทางไหนอะไรยังไงครับอันนี้ในความเข้าใจผมนะครับแล้วก็จะมีพี่อินเนียนะครับประจำจุดตรง ระหว่างโป๊ะต่อโป๊ะนะครับ เคลียร์เรื่องเชือกอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมเนี่ยจะมีพี่อินเนียอยู่ระหว่างโป๊ะต่อโป๊ะคอยดูตำแหน่งเชือกนะครับว่ามันจะแข็งจะอ่อนนะฮะ เนี่ยครับนี่ครับแล้วดูพี่โยงหน้าครับ ต้องคอยดูน้ำนะครับว่าน้ำอาจจะน้ำทะเลหนุนย้อนขึ้นมาหรือยังไงครับ เพราะว่าวันนี้พี่ไม่ได้มีส่งท้ายมาด้วยนะ พี่ไม่ได้มีส่งท้ายมา ก็เลยจะเป็นการลำบากหน่อยหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นะครับ จะมีพี่ สลั่งเรือแต่ละจุดนะครับ คอยอยู่ตามข้อคอยจัดเชือกนะครับ นี่ครับไปแล้วครับ แน่นอน ถ้ามีโอกาสอย่างที่ว่านะครับ อยากจะบินโดรนสักครั้งหนึ่งนะครับ ขอเก็บทุนทรัพย์หน่อยหนึ่งแล้วกัน ผมจะปล่อยคลิปนี้ให้ประมาณสักห้านาทีฝ่าๆหน่อยนะครับ โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยครับพี่ๆ